นี้ป้าน้องแกง เอ่อ กล้วยดิบ กะหมูกับปลาแห้งค่ะ สามรสนะคะ เค็ม เอ้ยสองรสค่ะ เค็มแล้วก็หวานนิดๆค่ะ วันนี้ป้าน้องใส่หัวปีเข้าไปด้วยนะคะ เพราะเก็บมาจากสวนค่ะ มากินกับป้าน้องนะคะ เชิญติดตามเข้าไปดูวิธีทำจากป้าน้องนะคะ น้องก็จะมาแกง เอ่อ บ้านๆนะคะ แกงกล้วยดิบค่ะ นะคะ น้ำพริกแกงก็จะมี ข่าตะไคร้ แล้วก็มีสามเกลอค่ะ ก็ตะไคร้ก็ใช้สักสามต้นค่ะ สี่ห้าแว่นค่ะ แล้วก็พริกแกงเนี่ย พริกใหญ่เจ็ดเม็ด พริกเล็กก็เจ็ดเม็ดก็ได้ค่ะ อันนี้พริกแกง เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยแดง ป้าน้องก็เลยใช้พริกเกาหลีเนี่ยค่ะ ปนลงไปหน่อย เขาจะมีสีแดงแต่เขาไม่ค่อยเผ็ดนะคะ แล้วมันก็จะมีหอมกระเทียมค่ะ ก็ใส่ปลาร้านิดหน่อยนะคะ เครื่องมันก็จะมี ตัวพระเอกในที่นี้ก็คือกล้วยดิบนะคะ นี้ได้มา จากสวนที่เชียงใหม่ค่ะ ป้าน้องใช้เก้าลูก เดี๋ยวป้าน้องจะไปต้มนะคะ แล้วมีมะเขือเทศ ใบชะพู ชะอม ป้าน้องไปเก็บที่ต้นค่ะ ป้าน้องจะใส่ปลาย่างเข้าไปหน่อยเพื่อให้เขามีกลิ่นหอมค่ะ นะคะ ตอนนี้ได้หัวปีมาด้วยค่ะ ป้าน้องก็จะหั่น จะฉีกฉีกหัวปีใส่ไปค่ะ เราจะเอาเฉพาะที่อ่อนๆนะคะ
แช่น้ำเกลือไว้ก่อนค่ะ
จะเอากล้วยนะคะ ตัดหัวตัดท้ายออก แล้วใส่เกลือไปหน่อย เดี๋ยวใส่น้ำแล้วตั้งไฟค่ะ เพื่อ เพื่อไม่ให้เขามีรสหวาน แล้วก็ไม่ดำ แล้วก็ปอกง่ายจะเอาเปลือกที่แก่ๆออกกัน
ป้าน้องก็
ไส้กลางกับนมทิ้งค่ะ ก็จะฉีกเป็นชิ้นๆ แช่ แล้วก็ใส่น้ำเกลือเข้าไปหน่อยค่ะ เพื่อไม่ให้เขาดำนะคะ หรือน้ำมะขามเปียกก็ได้ค่ะ ป้าน้องก็จะหั่นหอมนะคะ อย่าหั่นบางนะคะ เดี๋ยวไว้โรยหน้าตอนแกงสุกแล้วค่ะ นะคะ แล้วที่เหลือนี่ก็เดี๋ยวก็เอากระเทียม ข่าตะไคร้พวกนี้ตะไคร้เขาจะละเอียดยากนะคะ
เครื่องแกง
เราก็ใส่ไปก่อน พริกแห้งนี่ก็ละเอียดยากแล้วนะ ล้างน้ำแช่ไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ใส่ไปแล้วก็ตำก่อนค่ะ เขาจะได้เราใส่เกลือไปหน่อย
นะคะ
ประมาณสัก สิบห้านาที นะคะ หรือยี่สิบนาทีนะคะ ก็เราก็ลองเอามาดูค่ะว่ามันสุกหรือยัง แล้วก็ตัก มันสุก มันสุกแล้วนะคะ แล้วก็ตักมาน็อกในน้ำเย็นค่ะ เราต้มกล้วยเนี่ยเพื่อไม่ให้เขากวาดนะคะ แล้วก็ไม่ให้เขาดำจะได้เขาจะได้ไม่มีรสฝาด เนี่ยค่ะมันนอกเนี่ยยังน้ำเย็นไว้ หยุดการ สุกของมันต่อไปค่ะ เรามาน็อกในน้ำเย็นนะคะเนี่ยเราใส่น้ำแข็งไปด้วยค่ะ เราก็ตำน้ำพริกนะคะใส่กะปิเข้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กะปิดีหน่อยนะคะ ละเอียดแล้วนะคะก็เอาปลาร้านะคะใส่ลงไปแล้วตำ ก้างเขาจะได้ละเอียดนะคะ พอละเอียดดีนะคะก็เอา หอมใส่ทีหลังนะคะหอมไม่ต้องตำละเอียดมากค่ะเราไปใส่ก่อนไอ้น้ำมันมันจะกระเด็นเข้าตาค่ะแต่ป้าน้องก็ล้างแล้วก็แช่ไว้นะคะเขาจะได้ น้ำมันเขาจะได้ไม่ระเหยออกมามากแล้วก็โขลกให้เข้ากันเย็นไว้เสร็จนะคะ
น้ำ
เอาปอกเปลือกออกก็ได้นะคะปอกเปลือกไม่หมดก็ได้หมดก็ได้นะคะแล้วก็มาหั่นเอานะคะตามฝังตามยาวก็ตามแต่แต่ป้าน้องเห็นเขาหั่นอย่างเงี้ยมันเห็นชัดว่าเป็นกล้วยค่ะหั่นอย่างนี้มันดูไม่ค่อยออกประมาณครึ่งนิ้วเอาน้ำมันนิดหน่อยนะคะใส่กระทะ
นะ
สัก เอ่อสองช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็เอาน้ำพริกลงผัด บางคนเขาไม่ผัดนะคะแต่ป้าน้องว่าผัดแล้วมันหอมดี ป้าน้องเนี่ยชอบ ทำอะไรพลิกแพลง เราก็ดูจากประสบการณ์เราไม่ผัดเป็นยังไงผัดแล้วเป็นยังไงแล้วก็มาเปรียบเทียบกันค่ะ ป้าน้องเป็นคน พัฒนาไม่อยู่ไม่หยุดนิ่งอะค่ะไม่ยอมหยุดนิ่ง ผัดจนหอมนะคะน้ำพริกแกงต้องผัดจนหอมถึงจะ มันเป็นเคล็ดลับค่ะแกงถึงจะไอ เราใส่น้ำมันน้อยนะคะกลัวมันไหม้กลัวมันไหม้ก็เอาน้ำล้างครกใส่ค่ะ นะคะ เราก็เอาโขกเพื่อที่กระดูกเขาจะได้ละเอียดแล้วเพิ่มแคลเซียมค่ะ
เราไม่โขก
เราไม่โขก ก้างมันจะตำค่ะเขาแพงป้าน้องก็เอาหัวลงลงโขกนะคะ
อ่อนค่ะ
เพื่อจะให้ได้กลิ่นหอมแล้วก็เพิ่มแคลเซียมค่ะหอมแล้วนะคะ
แกง
เราก็เอา หมูใส่ เอาไปย่างใส่ค่ะ ไปย่างใส่ลงไปนะคะ ก็แล้วแต่คนนะคะบางคนเขาก็ไม่ใส่ปลาย่างแต่ป้าน้องว่ามันหอมค่ะ ป้าน้องชอบใส่ ก็เอากล้วยใส่ค่ะ กล้วยใส่สักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็ชิมรสมันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงค่ะ แล้วก็ใส่ หัวปีที่ฉีกไว้ลงไป ชิมรสนะคะ ตอนแรกป้าน้องจะใส่น้ำปลา กับ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสเนี่ย ใส่ เอ่อ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ชิมดูอีกทีนะคะ ค่อยๆให้เขาเข้าเนื้อก่อน เขาจะได้ กลมกล่อมค่ะ ป้าน้องจะใส่น้ำตาลโตนดไป หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเดี๋ยวชิมนะคะ แกงเขาสีไม่ค่อยแดงนะคะ ป้าน้องจะเอาพริกเกาหลีใส่ลงไปค่ะ เขาไม่เผ็ดนะคะ แต่สีเขาจะแดง เกาหลีใส่ไปหน่อยค่ะ เขาไม่เผ็ดแต่สีเขาจะทำให้สีแดงขึ้น แทนพริกใหญ่นะคะ ถ้าเผื่อไม่มีพริกชี้ฟ้าแดงใหญ่ ก็ใช้พริกเกาหลี ป่นเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็เคี่ยวไปสักพักหนึ่งแรงนะคะ ไฟปานกลางนะคะ เคี่ยวไป สัก ยี่สิบนาทีค่ะ ให้น้ำเขาเข้าไปในเนื้อกล้วย นะคะ น้ำแกงเขาจะแดงขึ้น น้องจะใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะก็ชิมเอานะคะ พอได้ที่แล้วก็ใส่มะเขือเทศ เพิ่มสีสันและวิตามินซีค่ะ ใส่มะเขือเทศเพิ่มสีสันและวิตามินซีค่ะ ป้าน้องจะไม่ให้ เอ่อ ไม่ให้เค็มทีเดียวนะคะ ค่อยๆเค็ม เขาจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อจะได้นวลค่ะ เครื่องปรุง สุกแล้ว ป้าน้องก็จะชิมอีกทีนะคะ แล้วก็ดับไฟ แล้วป้าน้องก็จะเอาหอมที่ซอยไว้ใส่ลงไปค่ะ นะคะ เอาหอมที่ซอยไว้ใส่ลงไป แล้วก็คนให้ทั่วค่ะ ไฟสักพักหนึ่งนะคะ ก็เอาใบชะพูกับใบชะอมใส่ลงไป เราจะไม่ใส่ตอนน้ำเดือดๆนะคะ กลิ่นเขาจะจาง ใส่ตอนดับไฟแล้วค่ะ กลิ่นเขาจะได้ไม่จาง น่ากินไหมคะ อร่อยจัง หอมปลาย่างค่ะ กล้วยหนึบๆดีนะคะ ใบชะพูกับใบชะอมชอบมากน้อยก็ตามใจเอานะคะ ก็ใส่เอา พอดีที่ต้นป้าน้องชะอมมีนิดเดียว
วันนี้
ป้าน้องอยากได้กล้วยดิบมา อยากลองหลายวันแล้วค่ะ เจอในตำรา พอดีเมื่อวานได้มาจากสวนเชียงใหม่ค่ะ ก็เลยมาลองทำดู แล้วมีหัวปีด้วยป้าน้องก็เลยใส่หัวปีเข้าไปก็เพิ่มความหวานนะคะ เขาใส่หมูแต่ป้าน้องชอบใช้ปลาแห้งป้าน้องก็ใส่ปลาแห้ง แล้วป้าน้องจะใส่มะเขือเทศเพิ่มสีสันและแคลเซียมค่ะ เห็นไหมคะ พริกแกงเขาไม่ค่อยแดง พริกของไทยป้าน้องเอาพริกเกาหลีใส่หน่อย ค่ะ มากินกันนะคะ แกงหมู จะใช้กระดูกหมูก็ได้นะคะ จะใช้เฉพาะปลาแห้งก็ได้ หรือจะใช้หมูสามชั้นก็ได้ หมูสับก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ป้าน้องจะไม่ใช้หมูเยอะค่ะ จะใช้ผักเยอะ วันนี้ป้าน้องแกง กล้วยดิบ กับหมูนะคะ แล้วก็ปลาแห้ง แล้วก็หัวปีด้วยค่ะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้านขวา เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องในการที่จะทำคลิปต่อไปนะคะ ช่วยกดไลค์ให้เยอะๆหน่อยนะคะ เพราะดูจริงแต่ไม่ได้กดไลค์กันเลย ยอดคนดูเป็นร้อยแต่กดไลค์บางทีไม่มีนะคะ แต่บางคนเขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจค่ะ ช่วยอยากได้อะไรหรือทำอะไรบอกป้าน้องนะคะป้าน้องจะพยายามสรรหามาให้ค่ะ